เย็บอวนอยู่เย็บอวนเย็บอวนชักอวนขึ้นมาเลยเย็บอวนทำอวน อวนขาดหรือว่าซ่อมอวน กันแล้ว ซ่อมอวนซ่อมอะไรกันอยู่ ชักขึ้นที่หัวแพหัวพาน มาช่วยกันทำช่วยกันเก็บ เวลาอวนมันขาดหรือมันแหก นี่ก็ตกเบ็ด ทำอวนซ่อมอวนกันที่เราไปวางกับอวนมันขาด <laughs> เออหมด เออ อะ เออ ใส่ฟิงไงนะ เลย เย็บอวนกันซ่อมเวลาเรือไม่ได้ออกก็อวนมันไม่นั้นก็เอาอวนมาเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน นู่เปลี่ยนนี่ให้หมดเนี่ยบ้านบ้านคนเรือ ออกจากนั้นก็ออกทะเล อวนไม่ดีก็เอาขึ้นมาซ่อมมาเก็บมาทำกัน ของเราวันนี้ก็ซ่อมอยู่เนี่ย ทำสายใหม่สายมาน ไม่รูดเอามาทำยังไม่ได้ออกทะเล เดี๋ยวเขา ทำซ่อมกันอะไรกัน ทำทำกันไปนี่ไงหัวแพสะพานนี่เต็มไปหมดแต่ละวัน <laughs> วิวสวยงามพี่น้องเอ้ยท่าเรือบ้านเรา วิวดีสวยดีธรรมชาติดี ตกเบ็ดก็ได้นะ เบ็ดนี่ก็เขามาตกกันน้ำขึ้นน้ำลง มาตกเบ็ดตกหมึกตกปลาได้กิน มันมันไปวางที่ไปคล้องหินคล้องอะไร หินในทะเลก็เอาขึ้นมาซ่อม มาสร้างกัน นี่กำลังมัดผู้อยู่ว่าทำผู้อยู่ มัดผู้ใหม่ ซ่อมใหม่ทำใหม่ อะไรไม่ดีก็ทำ มัดพู่ ซ่อมพู่ มัดพู่ นี่ก็ซ่อมใหม่กัน ที่กองอยู่นี่เรือบางลำก็ไปขึ้นคาน ไปซ่อมเรือที่คานที่เพเสร็จ ก็ตักไว้ ก็เรามาออกเมื่อวานก็ไปวางไปคล้องหินในทะเล กลางทะเล ขาดก็มาเย็บมาซ่อม ลำนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยประเพณีบ้านๆ พี่น้องเอ้ย ทำมาหากิน มัดเรือซ่อมเรือ นี่ก็เจ้ามัน ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ